ค่ะสวัสดีค่ะช่องอิ๋ง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้สิมาปลูกปลูกผัก ปลูกผักสวนครัวให้โรงเรียนสรรสร้างจ้า พื้นที่แปลงเล็กๆน้อยๆค่ะเพิ่นอยากมีแบบผักแบบ ปลอดสารนะจ้ามาแทกอยู่ ใส่อ่าเฮ็ดกับข้าวให้ เด็กน้อยแล้วก็คุณครู รับประทานนะคะ เนี่ยพื้นที่ก็ เมื่อนี้ได้มาจากบ้านค่ะก็สิเอาต้นพริกเนาะค่ะ เนี่ยต้นพริกหนึ่งต้น มาปลูกไว้ให้เพิ่นค่ะแล้วก็กะเพราเนาะจ้ะแล้วก็หอมอันนี้สิเป็นหอมแบงจ้ะ ถอนมาจากบ้านอาอิงนี่แหละจ้า อันนี้เป็นไอ้โหระพาโหระพาที่ว่า เฮากินแล้วเนาะจ้ะก็เลยเอาปักใส่กระถางไว้ค่ะก็เลยยกมาทางกระถางเลยจ้ะ ว่าสิมาปลูกไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะ ไว้เพิ่นได้เก็บค่ะ บางทีก็มีเมนูเล็กๆน้อยๆค่ะทำให้คุณครู กินนะคะ ก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะค่ะตอนแรกก็ว่าสิมาให้ปลูก ให้เพิ่นซื่อๆโดยที่จะบ่ลงคลิปค่ะก็เลยแบบ อ่ะไหนๆก็ปลูกผัก เล็กๆน้อยๆค่ะพื้นที่นิดๆค่ะ ก็ได้มาเฮ็ดตรงนี้ให้เพิ่นนะคะเอาอิฐบล็อกเนี่ย เอาอิฐบล็อกมา ค่ะมาเรียงโดยที่บ่ได้ ฉาบบ่ได้อิหยังนั่นแหละจ้ะเอามาต่อๆกันพอดีก็มีได้จัดมุมนิดนึงเนาะจ้ะ อันนี้ก็เตยค่ะ อ่าอาอิงก็ได้เอามาปลูกให้เพิ่นเนาะค่ะ รอยเด็ด แบบแทบจะบ่มีให้เด็ดเลยค่ะอันนี้ก็ว่านหางจระเข้เนาะค่ะสายพันธุ์ใหญ่เอามาปลูกไว้นะคะ ถ้าที่เพิ่นต้องการ จะต้องการได้ใช้เนาะค่ะเพราะว่าเป็นถือว่าเป็น ยาสามัญประจำบ้านเนาะจ้ะเตยนี่ก็ หอมมีประโยชน์ใส่น้ำซุปค่ะเพราะว่าต้มน้ำซุปทุกมื้อให้ เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อย เป็นโรงเรียนสรรสร้างอนุบาลสรรสร้างค่ะอาซิสรีนะคะเนาะปปเด็กเล็กปอนุบาลเด็กเล็ก หนึ่งปีครึ่งขึ้นไปค่ะเพิ่นรับนะคะเนาะ ฮอดอนุบาลค่ะ มันจะเป็นเตยหอมค่ะ เด็ดแทบจะบ่ได้ใหญ่เลยค่ะก็สิเอา ตรงนี้มาดันอิฐบล็อกไว้จักหน่อยเนาะค่ะ ก็สิเอากะเพรากับหอมเด้อค่ะมาลงค่ะ แต่ว่าบ่มีขาตั้งกล้องก็เลยสิก็แค่เฮาปักลงดินนะคะ บ่มีขาตั้งกล้องก็เลยบ่มีคนจับให้เนาะค่ะก็ สิได้ลงมือปลูกก่อนค่ะ กะทรงเบิ่งบ่สวยงามปานใดนะจ้ะกะสิอยู่ในประมาณนี้ค่ะกะมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ้ะ ค่ะสถานที่กะคับแคบนิดนึงค่ะ อันนี้ดินก็คือกะดินกะเสี่ยงๆเบิ่งเนาะค่ะดินเพิ่นได้เอามาจากที่ว่า เพิ่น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 เอ่อแก้ไขแปลงแปลงหญ้าเนาะค่ะ มันก็สิมีดินอยู่ก็เลยเพิ่นจะปลูกหญ้าใหม่เพิ่นก็เลยรื้อมาก็เลยเก็บไว้ ถ้าปลูกผักต่อไปค่ะเพราะว่าเราก็สิเจาะกล่องโฟมเลยจ้ะเพราะว่าบักพริกนี่บ่ต้องการความชื้น ชื้นหลายรากก็สิเน่าค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็สิเป็น อ่าให้แตกยอดใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้นบักพริกมันก็รู้สึกว่า อ่าต้นใหญ่เติบค่ะเพราะว่าเฮ็ดใส่ในถุงเพาะชำไว้เนาะค่ะก็สิเด็ดยอดเด้อจ้ะเด็ดยอดออกเนาะให้มันแตกยอดใหม่เด้อค่ะ เรามารอเบิ่งบักพริกเนาะเด็ดออก หมดเลยค่ะนี่จะเด็ดแบบนี้เนาะ ค่ะ เสียวแบบนี้ก่อนเด้อจ้ะ ก็สิทิ้งลงเฮ็ดเป็นปุ๋ยให้เขาแตกยอดใหม่ค่ะมารอเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะมาสวนน้อยๆนี่ตะไคร้ก็เอามา ปักให้เพิ่นจักสองต้นค่ะหาเทีย มันแตกหน่อให้เพิ่นพอได้เก็บใส่ต้มยำให้คุณครูเนาะค่ะ ค่ะเตยเขาก็สิมักแบบ กระปลูกใส่ง่ายๆแบบนี้จ้ะนี่ อ่ากล่องมันเป็นกล่อง แตกกล่องที่ใส่งานบ่ได้เนาะค่ะ เตยก็สิมักความชุ่มน้ำนิดนึงค่ะแฉะๆเนาะค่ะ ใส่ก็ในกระถางค่ะ นะคะ เสียที่น้ำมันเป็นน้ำอ่ามีคลอรีนค่ะ น้ำหดก็สิอยู่ก๊อกนี้เนาะค่ะมันเป็นมาจากแท็งแล้วก็เป็นน้ำมัน ประปาแล้วมันจะมีคลอรีนก็จะบ่ดีจักหน่อย เดี๋ยวก็สิหาถังมารองเพิ่นบอกว่าหาถังมารองพักน้ำไว้ถ้าเราเอาน้ำประปาหดเนาะค่ะ ให้คลอรีนนี่มันแบบ มันระเหยไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็ผักขึ้นฉ่ายค่ะปลูกไว้ให้เพิ่นนะคะ ค่ะโตแล้วค่ะหนูโตแล้วค่ะ โตแล้วค่ะผักโตแล้วค่ะ เริ่มโตแล้วอันนี้ก็ผักสลัดคือกันจ้าสลัดหอมเนาะ ก็ได้มาปลูกให้เพิ่นแล้วก็กินไปรุ่นหนึ่งแล้วค่ะ รุ่นที่สองแล้วค่ะเอามา เอาต้นพันธุ์มาจาก บ้านของแม่อิงคือกันจ้ามะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศคือกันจ้าอันนี้ก็อิงก็ได้ ค่ะได้เอามาปลูกให้เพิ่นนะคะกำลังเป็นหน่วยค่ะ มะเขือเทศเนาะค่ะ นี่ อืม ค่ะ แล้วก็มะละกอค่ะบักฮุ่งค่ะ นี่บักฮุ่งก็ได้มาปลูกให้เพิ่นคือกันเนาะค่ะเป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วย ได้กินไปหลายรุ่น กินไปตั้งแต่มีหน่วยอยู่ตรงนี้พุ่น ได้กินสุกพร้อมค่ะ แขกดำค่ะเป็นหน่วยอันนี้ก็ได้มาปลูกไว้ให้เพิ่นนะจ๊ะ ต้นกล้วยนี่คือกันค่ะ ต้นกล้วยนี่ก็ได้มาปลูกไว้ให้เพิ่นแตกเครือแล้วค่ะ นี่